ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ มัธยม เข้าเรียน2 สัปดาห์ต่อมา จนถึงตอนนี้ ฉันยังไม่สามารถหาเพื่อนได้เลย พวกเขา ดูมีความสุขจัง มันมีเหตุผลอยู่นะ ที่ฉันพูดแบบนี้ เฮ้ ฉันได้ยินข่าวลือแปลกๆมาด้วยล่ะ ฉันได้ยินมาว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเหอหวานหวานและหลินเสี่ยวจู้ เอ๊ะ มันคืออะไร แต่ไม่เคยเห็นทั้งสองคนคุยกันเลย แค่ถามเหอหวานหวานโดยตรงก็พอแล้วไม่ใช่หรอ โรงเรียนมัธยมต้น ฉันกับหลินเสี่ยวจู้ ถูกล็อกอยู่ในห้องล็อกเกอร์ ฉันควรทำยังไงดี ประตูล็อก สถานที่นี้สามารถเปิดได้จากภายนอกเท่านั้น เหอหวานหวาน เธอมีโทรศัพท์มือถือไหม อยู่ในห้องเรียน ของฉันก็แบตหมดแล้ว สำหรับตอนนี้ รอใครสักคนมา หลินเสี่ยวจู้ นายหนาวไหม ไม่ค่อยนะ เพราะฉันออกกำลังกาย ใช้เวลา1 คืนกับหลินเสี่ยวจู้ ต่อมาเพื่อนร่วมชั้นก็ได้เข้ามาเห็นในตอนเช้า พวกเธอกำลังทำอะไร เธอเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม เหอหวานหวานและหลินเสี่ยวจู้ แล้วทำไมถึงเป็นห้องล็อกเกอร์ผู้ชายล่ะ ถูกเหอหวานหวานบังคับหรือเปล่า ข่าวลือร้ายๆแพร่กระจายออกไปทันที แพร่กระจายในโรงเรียนมัธยมต้น ยังไงก็ตาม พวกเขาอยู่ด้วยกันทั้งคืน มันคงจะมีความสัมพันธ์ใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าเธอเชื่อฟังมาก และเธอมีความสามารถจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา เพราะฉันใส่ใจกับข่าวลือมากเกินไป เลยไม่สามารถเข้ากับคนรอบข้างได้ดี ผลลัพธ์ก็คือ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขกับหลินเสี่ยวจู้ หลังจากสำเร็จการศึกษา เริ่มเข้าคลาส คิดดูแล้ว พอฉันขึ้นมัธยมปลาย ก็ไม่มีข่าวลืออีกต่อไป แต่แล้วอีกครั้ง เฮ้หลินเสี่ยวจู้ ทำไมมาช้าจังล่ะ และแล้วหลินเสี่ยวจู้ในโรงเรียนมัธยมเดียวกัน ชั้นเดียวกัน และ นั่งโต๊ะข้างกัน หลินเสี่ยวจู้ ระหว่างที่เขาจากไป ความประทับใจของเขาก็เปลี่ยนไป เอ๋ น่าอายจังเลย ลืมเอาหนังสือเรียนมาได้ยังไง ฉันให้เธอยืมหนังสือ เอ๊ะ ไม่เป็นไร คืนให้ ทำให้ฉันกลัว ขอโทษ จะทำยังไงดี หัวใจเต้นแรงมาก เธอดู นั่นสิ เธอจะคืนหนังสือเมื่อไหร่ก็ได้ อีกแล้ว อะ สร้างความเดือดร้อนให้เขา เอิม ไม่ได้คาดหวังเลยว่าหลินเสี่ยวจู้ยังคงคุยกับฉันได้ ขอบคุณที่ให้ยืมหนังสือเรียนนะ ตอนนี้หลินเสี่ยวจู้ค่อนข้างน่ากลัว แต่ความอ่อนโยนของเขาไม่เปลี่ยนไปเลย ไม่ได้ถ่ายรูปข้างนอกนานแล้วเนอะ เธอจะลองถ่ายดูไหม เออ ลองถ่ายผีเสื้อดูสิ รุ่นพี่ซูซิ่ว รุ่นพี่ที่อยู่ในชมรมถ่ายภาพด้วยกัน ชมรมถ่ายภาพมีเพียง2คนเท่านั้น ก็คือฉันกับรุ่นพี่ มีผีเสื้อเยอะเลย ลองถ่ายดูสิ ได้เลย แต่เขามีความน่าเชื่อถือมาก อะรุ่นพี่ หัวของรุ่นพี่ เห อะไรเหรอ มีผีเสื้อตัวหนึ่งเกาะอยู่ ที่ไหน <laughs> ผีเสื้อตัวนี้ชอบรุ่นพี่มากเลยนะคะ ถึงจะมีปัญหามากมายในห้องเรียน แต่ก็ดีใจมากที่ได้อยู่ชมรมถ่ายภาพ เอ๊ะ ในที่สุดก็หัวเราะ วันนี้เธอดูเหมือนไม่มีแรงเลย การออกมาข้างนอกก็มีคุณค่านะ รุ่นพี่นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันออกมาข้างนอก <laughs> นิ่งเลยเหรอ เป็นเพื่อนร่วมชั้นในชั้นเรียน มานี่ ข่าวลือ ต้องซ่อน ไม่อยากให้รุ่นพี่ได้ยิน เอ๊ะ รุ่นพี่ <laughs> แล้วยังไงต่อหรอ ได้เวลากลับห้องเรียนแล้วใช่ไหมคะ ได้ ทำไมรุ่นพี่เขา หลังจากย้ายเอกสารนี้แล้ว กิจกรรมชมรมในวันนี้ก็หมดแล้ว เอ๊ะ ประตูแง้มไว้อยู่แล้ว ขออนุญาตนะคะ ไม่มีใคร วางของลงก่อนละกันนะ รุ่นพี่ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่รุ่นพี่ ฉันขอโทษ หลินเสี่ยวจู้ อะ ขอบคุณ หลินเสี่ยวจู้ ทำไมถึงมาอยู่ในสถานที่แบบนี้ ทำไมนายต้องมาที่โกดังด้วย มีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันไม่สามารถคุยกับเธอได้ ฉันคิดว่านี่คือโอกาส เอ๊ะ พูดไม่ได้เหรอ โอกาส ต้องบอกว่า หากใครมาเจอเข้าในสถานการณ์นี้ ข่าวลือจะแพร่กระจายอีกครั้ง คือว่า ขอโทษด้วยนะ ฉันยังต้องทำกิจกรรมชมรมอยู่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไม เปิดไม่ได้ ให้ฉันทำแทน ใช่ ถ้าเป็นความแข็งแกร่งของหลินเสี่ยวจู้ล่ะก็ บางทีอาจจะสามารถเปิดประตูได้ ประตูพัง กรุณาอย่าล็อกประตู เปิดแล้วเหรอ เมื่อเทียบกับเรื่องแบบนี้ จะทำยังไงดี ถูกขังพร้อมกับหลินเสี่ยวจู้อีกแล้ว อะ ถ้าหากเธอคิดอะไรไม่ออกก่อนที่จะมีคนมาเห็นเธอล่ะก็ ใช่ ฉันคุ้นเคยกับการพกพาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย ฉันโตขึ้นตั้งแต่เหตุการณ์ในตอนนั้น ถ้าแชทหารุ่นพี่ รุ่นพี่น่าจะช่วยฉันหาวิธีได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อย่าส่ง การแสดงออกมานั่น ไม่ ให้ฉันติดต่อใครสักคนเร็วๆ เดี๋ยวจะมีคนมา หลินเสี่ยวจู้ อะ ฉันคิดว่า มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เดี๋ยวก่อน ปล่อยฉัน ถ้ามีคนมาเจอ ข่าวลือจะแพร่สะพัดอีกครั้ง ถ้าเป็นแบบนั้น มาเปลี่ยนข่าวลือนั่นให้กลายเป็นความจริงกันเถอะ เอ๊ะ การพูด อะไร อืม จบแล้ว ฉันเกือบจะตายแล้ว มีความสัมพันธ์กันแน่นอนใช่ไหม ล้อเล่นหรือเปล่า มาเปลี่ยนข่าวลือนั่นให้เป็นความจริงกันเถอะ เอ๊ะ หลินเสี่ยวจู้ เหอหวานหวานที่เคยเป็นข่าวลือมาก่อน น่าเสียดายจริงๆที่ฉันไม่สามารถปกป้องเธอได้ ตอนนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอถูกปฏิบัติแบบนั้นอีกแล้ว นับตั้งแต่มีข่าวลือในโรงเรียนมัธยม ฉันคิดมาเสมอว่ามันสร้างปัญหาให้กับหลินเสี่ยวจู้ แต่ว่า เขาไม่คิดอย่างนั้นหรอ เหอหวานหวาน เธออยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า เยอะอยู่ รุ่นพี่ซูซิ่ว ขอโทษขอโทษ ลืมบอกไปเลย ว่าประตูนี้มันพัง ตอนนี้ฉันยืมกุญแจสำรองมาเปิดประตูให้เธอแล้ว ค่ะ เอิม เปิดประตู เฮ้ เปิดประตูเหรอ รุ่นพี่ รอสักครู่ค่ะ เหอหวานหวาน เธอโอเคหรือเปล่า เฮ้ นายคือ จะอธิบายยังไงดี นี่คือ สถานการณ์แบบนี้ ฉันอยู่ห้องเดียวกับเธอ ชื่อหลินเสี่ยวจู้ ฉันก็อยากเข้าชมรมเหมือนกัน ก็เลยเข้ามาสอบถามข้อมูล จากนั้นก็ถูกขังอยู่ข้างใน เอ๋ เข้าร่วมชมรมถ่ายภาพเหรอ จริงเหรอ ครับ หากต้องการดำเนินกิจกรรมชมรมต่อไป ต้องมีอย่างน้อย3 คน หากไม่มีใครเข้าร่วมชมรมในสัปดาห์นี้ ชมรมก็จะถูกยุบ เอ๋ แม้จะเร็วไปหน่อย แต่สามารถกรอกใบสมัครเข้าร่วมชมรมเลยได้ไหม ได้ครับ หลินเสี่ยวจู้ กำลังปกปิดฉันอยู่เหรอ เอาล่ะ มาเริ่มตัดสินใจเลือกกลุ่มสำหรับค่ายฝึกน้องใหม่กันดีกว่า ทีมงานที่ตัดสินใจเลือกสมาชิกในทีมจะรายงานตัวกับฉัน ฉันไม่เก่งเรื่องแบบนี้เลย เหลียนเสี่ยวจู้ มาอยู่กลุ่มกับฉันเถอะ ว้าว เหลียนเสี่ยวจู้ พวกเธอมี3 คนเหรอ ยังคงได้รับความนิยมเหมือนเดิมเลย เหอหวานหวาน มาอยู่กลุ่มด้วยกันไหม และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ